สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรินน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำผมลอนกันนะคะ รอเครื่องหนีบร้อนก่อน เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาดใจ ข้อสองลับไปหัวใจดวงนี้ ข้อสามพาเขามาย่ำยี ข้อสี่มาตัวว่าฮักแห้งหลาย ข้อห้ามาเฮ็ดให้เฮาเมาฮัก เจ็บคักย้อนคนใจร้าย ให้นรก ให้นรกอะไรวะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาม้วนผมนะคะ เอาเหงาวันนี้เราไม่มีที่ไปนะคะ อยู่ห้องคนเดียว ก่อนดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟ นี่ ก่อนที่เราจะ อันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะหนีบผมจะทำผมนะคะ เราต้องอันนี้ก่อน เพราะว่าไม่ให้ผมเสีย แต่ผมก็เสียแล้วแหละ แต่ก็ทาไป เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบบำรุงผมอะ ไม่ทาข้างบนนะ เพราะมันจะมัน กี่ข้านสะกระจิล <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแรกเราก็แบ่งผมครึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก่อน ทำฝั่งไหนก่อน เอ้ย ทำฝั่งนี้ก่อนก็ได้ นี่นะคะ ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วนะคะ เขาจะไม่ใช้หวี นี่นะคะ หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกันนี้ สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตา ส่วนข้อห้าน่ารักสิ้นดี หกถึงร้อยไว้ฟังพรุ่งนี้ มองเห็นไหมอ่ะ นี่ อ่ะไม่ค่อยลองเลย เดี๋ยวค่อยม้วนไป เราก็เปลี่ยนลุคไปเรื่อยเลยนะคะ ทำอะไรเป็นก็ทำไป ดีกว่าไปเข้าร้านเสียตังค์อีก โอ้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  มองเห็นไหมนะ จะปิดเทอมแล้ว ใครมีงานอะไรให้ทำ จ้างได้นะ จ้างได้นะคะ จ้างรินได้นะทุกคน เพราะรินตอนนี้หางานอยู่นะคะ จะปิดเทอมแล้ว อาทิตย์หน้าก็ปิดเทอมละ ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมืดอา โอ้ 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 รินก็ทำไม่ค่อยเป็นนะ ทำมั่วๆไป แต่มันก็ได้อยู่ เราไม่ได้เป็นช่างเนาะ จะผมเสียไม่เสียก็ผมเรา <laughs> อะไรเนี่ยทำไมไม่ได้ เดี๋ยว ทุกคนทำไมไม่ได้อะบอกดิ เข้าม้วนยังไงอะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ ไม่ใช่หวีเลยค่ะ ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว เมื่อกี้ร้องเพลงยังไม่จบเลย ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกัน จนฮอดมื้อตา นี่ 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 นี่นะคะ นี่ได้อยู่ เหมือนคนแก่เลย ระหว่างทำผมลอนกับผมตรง อันไหนคือกว่ากันนะคะ เม้นมานะคะ อันนี้จะทำแบบเวลาเหมือนเวลาไปเที่ยว ไปงานแต่งงานบวชอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ปะ เอ้ย ได้อยู่ เนี่ย อ่ะ ถ้าแบบฝั่งนี้อ่ะ ทุกคนเม้นมานะคะว่า รินไว้ผมตรงกับทำผมลอนอันไหน ถ้าแบบทำผมลอนมันจะเหมือนแบบคนมีอายุหน่อย มันดูแก่ๆ รู้ตัวเองอยู่ ไม่ต้องบอกดอก เด็กคนแดงนี่ที่เฮ้ยไทยจ้านะ ปีนี้ก็อายุเต็ม 20 แล้วนะ จะเลข 2 แล้ว สมองยัง 2 ขวบอยู่เลย ต่อไปก็มาม้วนฝั่งนี้นะคะ นี่รินม้วนมาแล้ว แต่ทำไมมันไม่เหมือนกันนะทุกคน โอ้ยเจ๋งว่ะ หยาบเตอ ไม่มีอะไรเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ขนาดนมยังไม่เท่ากันเลย <laughs> เดี๋ยวมีนมปรับเด้อตอนตร แม่คินรินนอกินใหญ่เนียงเนียง แม่เมียนโอ้ยนกปรับ ขมบซีตรอบจับเฮ้ย <laughs> เราอะเป็นคนตลกนะ แต่เราไม่ใช่ตัวตลก จริงๆนะ យើងក៏មនុស្សตลก តែយើងមិនបានក៏តួตลก เข้าใจนะ เข้าใจไหม ฉันยิ้มได้ ฉันก็ร้องไห้เป็น เศร้าเศร้า ไม่เศร้า ความรู้สึกเราไม่เหมือนกัน ความรู้สึกคนเราไม่เหมือนกัน นี่จ้ะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลอนใหม่นะคะ ฉันจะร้องเพลงไหนก็คิดไม่ออกสักที สิ่งที่มันกำลังเกิดกับเราทั้งสองคน เธอเรียกมันว่าความรักหรือเปล่า เสร็จแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ แล้วก็เราก็เปลี่ยนชุดแบบไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะเสยผมขึ้นนี้ ว้า ทุกคนว่ารินผมตรงกับผมแบบนี้อันไหนคือกว่ากันนะคะ เม้นมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ